เงินไม่ได้หายไปเพราะคุณใช้ฟุ่มเฟือย แต่มันหายไปเพราะคุณไม่ทันได้คิด ทุกครั้งที่เหนื่อย ทุกครั้งที่เครียด สมองคุณสั่งให้หารางวัลเร็วที่สุดเท่าที่จะหาได้ และรางวัลที่ใกล้มือที่สุดคือการใช้เงิน ปัญหาไม่ใช่ว่านิสัยคุณแย่ แต่เป็นเพราะระบบชีวิตทุกวันนี้ทำให้คุณต้องตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าสติ เร็วจนคุณตามตัวเองไม่ทัน และถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังถูกอะไรบางอย่างควบคุมการใช้เงินของคุณอยู่ คุณคิดถูกแล้ว เพราะมันมีวงจรอัตโนมัติที่กำลังลากเงินคุณออกไปทีละนิด โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ซีรีส์นี้ไม่ได้สอนให้คุณทำบัญชี ไม่ได้สั่งให้คุณหยุดใช้เงิน แต่มันจะพาคุณเห็นชัดๆว่า สัญชาตญาณแบบไหนที่กำลังทำให้คุณจน และจะหยุดมันยังไง แบบที่คนธรรมดาก็ทำได้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรในตัวคุณกำลังสั่งให้คุณใช้ก่อนคิดทีหลังอยู่ทุกวัน งั้นเราต้องเริ่มจากจุดที่มันเริ่มทำงานก่อน ปลายเดือนของคุณหน้าตาเป็นยังไง เงินในบัญชีเหลือน้อย เงินสดในกระเป๋าแทบไม่เหลือ แต่นั่งไล่ย้อนทั้งเดือนก็นึกไม่ค่อยออกว่ามันหายไปกับอะไรกันแน่ เราโทษค่าครองชีพ เราโทษเงินเดือน แต่ถ้าดูให้ลึกจริงๆ ปัญหาหลักไม่ใช่ตัวเลข มันคือวิธีที่เราตัดสินใจใช้เงินแบบอัตโนมัติตลอดทั้งเดือนต่างหาก หลังเลิกงาน เหนื่อย เครียด รถติด เราเดินเข้าเซเว่น หยิบของเพิ่มทีละอย่างสองอย่าง น้ำหวานหนึ่งขวด ขนมสองถุง ของลดราคาอีกนิดหน่อย ตอนจ่ายเงินเราคิดแค่ว่าไม่เยอะหรอก แค่นี้เอง แต่สมองเราไม่เคยนับให้จริงจัง มันแค่ปลอบว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเริ่มใหม่ นี่แหละคือใช้ก่อนคิดทีหลัง มันไม่ได้มาแบบครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่มาแบบยิบย่อยทุกวันจนกลายเป็นรูรั่วที่มองไม่เห็น สิ่งที่โหดคือ พอถึงปลายเดือนเรากลับหาว่า เรานี่แหละไม่มีวินัย แย่เอง ทั้งที่จริงแล้วเราแค่กำลังแพ้สัญชาตญาณเอาตัวรอดของตัวเอง ชีวิตเราโดนสอนให้ทน ให้กัดฟันทำงาน ให้หาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างวัน และรางวัลที่หาง่ายที่สุดก็คือการใช้เงิน สมองเลยจดจำว่า เหนื่อยเท่ากับซื้ออะไรสักอย่าง เครียดเท่ากับกินดีๆ สักมื้อ เบื่อเท่ากับเลื่อนมือถือแล้วกดสั่งของ ทุกครั้งที่เราทำแบบนี้ วงจรเล็กๆ ในหัวเราถูกเสริมแรงขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันกลายเป็นสัญชาตญาณจนที่ทำงานเร็วกว่าความคิดของเราเสมอ ประเด็นไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนไม่มีวินัย แต่คือคุณไม่เคยเห็นเลยว่า ตลอดทั้งเดือน คุณกำลังตอบสนองอารมณ์ด้วยเงิน มากกว่าตัดสินใจด้วยสติ ในซีรีส์นี้ ผมจะไม่สั่งให้คุณหยุดใช้เงิน ผมจะพาคุณไปดูทีละขั้นว่า สัญชาตญาณแบบนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง และเราจะเริ่มดึงอำนาจคืนจากมันได้ตรงไหน ถ้าอยากเข้าใจให้ชัดว่าทำไมแค่เหนื่อยแค่เครียด ถึงลากเงินทั้งเดือนของคุณหายไปต่อหน้าได้ง่ายขนาดนี้ เราต้องไปดูกลไกในสมองกันก่อน แล้วคุณจะรู้ว่า คุณไม่ได้แพ้เงิน คุณแค่ยังไม่รู้ว่าอะไรในตัวคุณกำลังสั่งให้ใช้ก่อนคิดทีหลังอยู่ตลอดเวลา เราชอบคิดว่าเวลาเงินหายไปเป็นเพราะเราใจอ่อน แต่ความจริงคือมันเกิดก่อนที่เราจะทันรู้ตัวด้วยซ้ำ สมองของเราไม่เคยออกแบบมาให้เก่งเรื่องการเงิน มันถูกสร้างมาเพื่อเอาตัวรอด และการเอาตัวรอดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการวางแผนระยะยาวเลยแม้แต่นิดเดียว เวลาที่อารมณ์ขึ้น สมองจะปรับโหมดแบบอัตโนมัติ มันลดเสียงของเหตุผลลง แล้วดันเสียงของความต้องการเร่งด่วนขึ้นมาทันที ไม่ใช่เพราะของนั้นจำเป็น แต่เพราะสมองต้องการปิดความรู้สึกไม่ดีให้เร็วที่สุด ความน่ากลัวคือ สมองไม่สนว่าคุณกำลังเก็บเงินอยู่ ไม่สนว่าเดือนนี้ตึงแค่ไหน มันสนใจแค่ว่า ตอนนี้คุณรู้สึกดีขึ้นหรือยัง เลยเป็นเหตุผลว่า ตอนเราวางแผนใช้เหตุผล แต่ตอนเราจ่ายเราใช้สัญชาตญาณ และสัญชาตญาณนี่แหละที่เก่งกว่าความตั้งใจของเราหลายเท่า มันจำว่าตอนใช้เงินฉันโล่งใจ ไม่ใช่ตอนเก็บเงินฉันได้ประโยชน์ในอนาคต เพราะความโล่งใจเกิดทันที แต่ผลลัพธ์ดีๆ จากการเก็บเงินต้องรอ สมองเลือกง่ายเสมอ นี่ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีวินัย มันแปลว่าคุณกำลังแข่งกับระบบที่ถูกฝังมาตั้งแต่เกิด ระบบที่เลือกรางวัลเร็วที่สุด แม้ต้องแลกด้วยปัญหาในอนาคตก็ตาม และถ้าอยากหยุดระบบนี้ เราต้องมองเห็นมันแบบชัดๆก่อน ว่ามันเดินทีละขั้นยังไง เดี๋ยวคุณจะเห็นเลยว่า การใช้เงินแบบลืมคิดไม่ได้เกิดจากนิสัยเสีย แต่เกิดจากโครงสร้างที่สมองเราสร้างขึ้นมาต่างหาก วงจรนี้ไม่ได้เริ่มตอนที่เราหยิบของ แต่มันเริ่มตั้งแต่อาการเล็กๆ ที่เราไม่ทันสนใจ ขั้นที่ หนึ่ง อารมณ์ลบที่เกิดแบบไม่ตั้งใจ อาจเป็นคำพูดของใครบางคน งานที่ติดขัด หรือความรู้สึกค้างคาเล็กๆ ที่ทำให้ใจมันไม่สงบ นี่คือเชื้อเพลิงก้อนแรก ขั้นที่ สอง สมองโยนคำตอบเร็วที่สุดออกมา อยากได้อะไรสักอย่างตอนนี้ ไม่ใช่เพราะอยากได้ของ แต่เพราะอยากปิดอารมณ์ที่ค้างอยู่ แรงปรารถนาแบบนี้มาไวและไม่รอเหตุผลเลย ขั้นที่ สาม เราหาเหตุผลให้ตัวเองเห็นด้วย แค่คำสั้นๆก็พอ นิดเดียวเอง ถือว่าให้รางวัลตัวเอง เหตุผลพวกนี้ไม่ได้เรียกใช้เหตุผลจริง ๆ มันเรียกใช้อารมณ์ให้มาช่วยอนุญาตแทน ขั้นที่ สี่ การจ่ายเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่ใช่เพราะอยากได้ของ แต่เพราะสมองต้องการจังหวะปล่อย เหมือนเปิดวาล์วลดความเครียด พอกดจ่ายมันโล่งทันที ขั้นที่ ห้า ความเสียดาย มันมาช้าและเบา จนไม่เคยชนะความโล่งที่เกิดจากขั้นก่อนหน้า สมองเลยจำแต่การใช้เงินทำให้ดีขึ้น และลบช่วงเสียดายออกแทบทั้งหมด เมื่อสมองจำแบบนี้บ่อยๆ วงจรจะเริ่มเดินเอง และคุณจะแพ้มันก่อนที่เหตุผลจะได้พูดอะไรสักคำ เห็นชัดแบบนี้แล้ว ในตอนหน้าผมจะพาคุณดูว่า จุดไหนของวงจรนี้คือปุ่มหยุดที่กดได้จริง ไม่ต้องเป็นนักบัญชี ไม่ต้องมีสมุดจด แค่ใช้โครงสร้างที่สมองมีอยู่แล้ว แต่ใช้ให้ถูกจังหวะเท่านั้น เรารู้แล้วว่าวงจรใช้ก่อนคิดทีหลังมันเริ่มแบบไหน แต่การรู้เฉยๆยังไม่พอ เราต้องมีจุดแทรกที่ทำให้วงจรหยุดให้ได้จริง แบบที่ไม่ต้องทำบัญชี ไม่ต้องคำนวณซับซ้อน และคนธรรมดาก็ทำได้ทุกวัน หัวใจของการหยุดวงจรนี้ไม่ใช่การบังคับตัวเอง แต่คือการทำให้สมองมีเวลาคิดมากกว่าเดิม แค่ไม่กี่วินาที เครื่องมือแรก เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด หยุด สิบ วินาทีก่อนจ่ายเงินทุกครั้ง ทำไมต้อง สิบ วินาที เพราะนี่คือช่วงสั้นๆ ที่สมองส่วนเหตุผลจะกลับมาทำงาน มันไม่ยาวจนอึดอัด แต่ยาวพอให้คุณถามตัวเองเบาๆว่า นี่ฉันกำลังแก้อารมณ์ หรือกำลังซื้อเพราะจำเป็นจริงๆ คนจำนวนมากหลุดจากการจ่ายแบบลืมคิด ด้วยการหยุดสั้นๆ แค่จังหวะเดียว เครื่องมือที่ สอง เงินใช้รายวันแบบรั่วไม่ได้ ไม่ต้องใช้ซอง ไม่ต้องมีสมุด แค่กำหนดว่าวันนี้จะใช้ได้แค่เท่าไหร่ มันไม่ต้องเป๊ะ แต่ต้องเป็นกรอบชัดๆหนึ่งกรอบ ให้สมองรู้ว่ามี limit มนุษย์ไม่เก่งควบคุมเงินเป็นก้อน แต่เก่งควบคุมเงินแบบวันต่อวันมากกว่า และการแบ่งเงินรายวัน คือการตัดวงจรใช้ไปเรื่อยๆ แล้วค่อยเช็คปลายเดือน ให้หายไปทันที เครื่องมือที่ สาม กดเงินออกเท่าเงินเข้า เวลาใช้จ่ายสิ่งที่ไม่จำเป็น ให้โอนเข้าบัญชีสำรองสัก สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดนั้นทันที ใช้ สองร้อย เก็บ ยี่สิบ ใช้ ห้าร้อย เก็บ ห้าสิบ กฎนี้จะทำให้สมองเริ่มรู้สึกว่าการใช้เงินเท่าต้องจ่าย สอง ต่อ ผลคือความอยากจ่ายจะลดลงเองแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องบังคับตัวเองแม้แต่นิดเดียว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่วิธีเปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แต่เป็นคันโยกเล็กๆ ที่ทำให้สมองเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ จากเดิมที่ตอบสนองอารมณ์ทันที กลายเป็นตอบสนองด้วยเหตุผลมากขึ้นทีละนิด และมันมากพอจะหยุดเงินรั่วของทั้งเดือน ตอนนี้คุณมีจุดแทรกอยู่ในมือแล้ว แค่ต้องใช้มันให้สม่ำเสมอ แล้วคุณจะเห็นว่าวงจรที่เคยลากเงินออกจากชีวิตคุณทุกวัน เริ่มช้าลง และสุดท้ายมันจะหยุดได้จริง ๆ ในตอนต่อไปเราจะปิดซีซั่นนี้ด้วยการเชื่อมทุกอย่างกลับเข้าด้วยกัน ว่าเมื่อลองวิธีเหล่านี้ไปสักระยะ อะไรในตัวคุณจะเปลี่ยนไปก่อนเป็นอย่างแรก และทำไมการเปลี่ยนเล็กๆ เหล่านี้ ถึงสำคัญกับชีวิตการเงินทั้งระบบของคุณมากกว่าที่คิด การจะชนะสัญชาตญาณที่ลากเงินคุณไปทุกเดือน ไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนนิสัยครั้งใหญ่ แต่มันเริ่มจากการชนะครั้งเล็กๆ ซ้ำๆ ทุกวัน ช่วงสั้นๆ ระหว่างที่คุณกำลังจะจ่ายเงิน ช่วงที่สมองมีแรงดึงสองทาง อารมณ์สั่งให้รีบจ่าย เหตุผลสั่งให้รออีกนิด ตรงนั้นแหละคือสนามจริง และถ้าคุณเริ่มชนะได้ครั้งแรก จะเล็กแค่ไหนก็ตาม มันจะเปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณได้มากกว่าที่คิด สัญญาณแรกที่คุณจะสังเกตได้ ไม่ใช่เงินในบัญชี แต่คือความรู้ตัวก่อนลงมือ จากเดิมที่ซื้อก่อนคิด กลายเป็นคิดสั้นๆ ก่อนซื้อ นี่คือการดึงอำนาจกลับมาอยู่ในมือ และเป็นก้าวสำคัญที่สุดของทั้งซีซั่นนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่าการใช้เงินไม่ใช่การหนีอารมณ์อีกต่อไป แต่เป็นการตอบสนองอย่างมีเจตนา ความอยากจ่ายจะเริ่มอ่อนลง ความรู้สึกผิดทีหลังจะหายไป และความภาคภูมิใจเล็กๆ จะค่อยๆ เข้ามาแทน นี่ไม่ใช่เพราะคุณกลายเป็นคนใหม่ แต่เพราะคุณเห็นระบบที่เคยควบคุมคุณชัดขึ้น และเมื่อเห็นมันแล้ว คุณก็ไม่ได้ตกเป็นเหยื่อมันอีกต่อไป สิ่งที่ผมอยากให้คุณจำจากซีซั่นนี้มีแค่หนึ่งอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักบัญชี คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนมีวินัยสุดโต่ง คุณแค่ต้องให้เหตุผลได้พูดก่อนอารมณ์ อีกไม่กี่วินาทีเท่านั้น จากตรงนี้ไปทุกการตัดสินใจของคุณจะเริ่มมีน้ำหนัก เริ่มมีความตั้งใจ และเริ่มสร้างอนาคตแบบที่คุณควบคุมมันเองจริง ๆ ชนะครั้งเล็กๆ ทุกวัน สุดท้ายมันจะรวมเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่พอ จะเปลี่ยนทั้งชีวิตการเงินของคุณได้จริง ๆ และก่อนเราจะปิดซีซั่นนี้ ผมอยากให้คุณถามตัวเองเบาๆหนึ่งคำถาม วันนี้ฉันชนะตัวเองได้กี่ครั้ง แค่ครั้งเดียวก็ถือว่าเริ่มถูกทางแล้ว แล้วเราจะค่อยๆ สร้างมันด้วยกัน ทีละวัน ทีละจังหวะ ไม่ต้องรีบ เพราะเส้นทางนี้คุณไม่ได้เดินคนเดียว แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ